นะครับ
เพราะนั้น เมาไปนิดนึงก็ขออภัยด้วย
โอ้ยไม่เป็นไร ผมก็เกือบเมาเหมือนกัน ไม่เป็นไรเพราะเป็นหยังครับเพราะว่า ทุกๆคนนะครับ
ดีใจ
ดีใจครับสวัสดีครับพี่สาครับผม เป็นยังไงครับผม
ยาดิบะโลเอดิบะบะซี
สวัสดีครับพี่น้องครับอยู่กับผมรามิลต้นแก้วบอกหมาน้อยออนทัวร์ครับพี่น้องครับเมื่อนี้ทางนายห่างหรือว่าลูกพี่จอนนี่ เพิ่นจัดงานคอนเสิร์ตนะครับงานคอนเสิร์ตใหญ่ ก็เลยเดินทางมาช่วงนี้เดินทางบ่อยนะครับตั้งแต่กันบยูออก ขอบพระคุณมากๆขอบพระคุณอ่ากันบยูสองล้านสามแสนวิวนะครับ สองในมาแรงนะครับ YouTube ประเทศไทยนะครับขอบพระคุณพี่น้องหลายๆเด้อครับผมครับขอบพระคุณทุกกำลังแรงใจครับที่ส่งให้พี่วุฒิกาฬสินธุ์ที่ส่งให้ผมรามิลต้นแก้วพร้อมด้วยในห่างจันนี่ พี่น้องครับปัญหาประเด็นมีอยู่ว่า ผมขับรถมาตั้งแต่ศรีสะเกษสุดทางครับฝนตกไม่หยุดเลยบ่ฮู้ว่างานคอนเสิร์ตมื้อนี้ที่จะจัดขึ้นไลฟ์สดให้พี่น้องในเบิ่งอ่ะจะได้จัดหรือบ่ตอนนี้ผมเดินทางถึงพิบูลแล้วครับ สองอาทิตย์มานี่ผมเดินทางพิบูลศรีเกษพิบูลศรีเกษ โอ้หนักแง่งครับเที่ยวว่ามัน เป็นข้องทางรถเจ้าของหลายเติบนึงอยู่แหละ <laughs> ปะ จังไหนผมก็ได้มาหอดแล้วสิตีรถกลับศรีเกษก็จังไหนอยู่ ขอให้ผมได้เข้าไปเถียงหน้า ไปเว้าจ้าจี้โจยกับพี่ว่าน้องพูดคุยจาถาม ไทยกันตามปกติเฮาละเดี๋ยวเขาไปเถียงหน้ากันครับพี่น้องครับฝนตกกะยาบ่ได้เล่นกะยาจังใดก็ได้มาแล้วคือสิได้นอนนี่ละ เอาเดี๋ยวเขาไปเถียงหน้ากันครับ ขอบพระคุณทุกๆยอดไลค์ขอบพระคุณทุกๆยอดแชร์ขอบพระคุณทุกการติดตามครับเดี๋ยวไปเถียงนากันเลย ไป <laughs> พี่น้องครับผมมาหอดแล้วครับพี่น้องครับ บรรยากาศมัน <laughs> สุดยอดมากครับ จังได๋ก็เล่นบ่ได้ครับ <laughs> พี่น้องได้ไปเบิ่ง ว่ามีไผอยู่แน่ครับ ผู้ใดมาแน่อ้าวมาหอดมาถึงแล้วก็ต้องมาให้หอดมาให้ถึงแหละครับโอ้ฝนตกดีแห้งครับ โอ้จะแม่นซุ่มเย็น โอ้ นี่ครับ รถเวทีก็มาตั้งแล้วนะครับพอได้บอกตัวเลยครับ อุบลสายันซาว นี่ครับพี่น้องคันพี่น้องจำได้ อันกกกกยังอะไรเนาะกกบกคือกกยังนี่เป็นกกที่ ผมแสดง เอ็ม วี บักหมาหน่อยตอนที่เกือกขี้ดินอยู่นี่ ใน สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ไอออยนี่
ไม่ผมซักดาต้นแก้ว
จำได้แล้วโอ้ จำได้แล้ว
ได้สำนีป่ะครับ เอ้าเปิดเครื่องไหมครับผม
จะมายังครับ
จักจักคือกันครับ โอ้ย คือเป็นแบบนี้แสดงว่าตกแต่ตั้งคุณมาครับ โอ้ตาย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 ครับเอาเปิดคอนเสิร์ตครับผม สวัสดีครับผม เป็นยังไงครับ
เก็บเบิ้ลเลย
เก็บเป็นไงครับถึกตีวะ
ถ่ายว่านถ่ายเพลง
อ๋อ
เอ็มวีเพลงอะไร
คักเนี่ย
อู้
ใส่เวลามดมือมดคืนเกือบมดคืน
เกือบเบิ้ลคืน
สวัสดีครับผม
อู้สวัสดีครับไอ้รามินครับ
ครับผมครับเป็นยังไงครับสบายดีนะครับเนาะ
สบายดีครับ
เปิดคอนเสิร์ต
ไอ้นั่งเป่าพ้นนะครับต่อไปครับให้พี่มานั่งเป่า เป่าผม
เป็นไงครับหมู่บ้านครับ
อู้ยหมู่บ้านนี่เป็นสีเลยครับ
เอ็มวีสุดยอดเลยมาครับ
เป่าอันมาดี
เป่ากิ่งการ
เป่ากิ่งการ อู้มือคือหมู่บ้านนี่ถ่ายเอ็มวีแบบมัดมือเลยครับ
คักแห้งของเราครับ
คักแห้ง
โอ้เสียดายเสียดายบ่ได้อยู่นำพอดีผม
ไปเนาะ
ไปอ่าหาเล่นให้โลก งานผม แต่ยอก
อัน กีตาร์ค้นได้จังไหนครับตัวไป
จะได้ครับผมได้มดครับ ไฟดูดตายอยู่เหมือนกัน ก็คือเป็นแนวนี้เนาะโอ้ยตายแล้ว
ผมสิไปงาน
สิไปใจครับนี่ครับ
อู้มีมีนัดกินข้าวเย็นดินเนอร์ครับ
โอ้ดินเนอร์
ครับผม
ออกคอนเสิร์ต
บอครับ
ไปดินเนอร์ซื้อนี่
ดินเนอร์กับผู้สาวครับผม ผมได้
ผมบุกกันบอกครับ
ไอ้หลอกเกียนไหมอ๋อ แหงนักไปเรื่อย
ฝากกันด้วยครับไปน้ำเจ้าครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่สาครับผม เป็นยังไงครับผม
เยอะที่ว่าเยอะที่ว่าไปที่
พาไปไหนนะ
ไปโรงเรียน
โอ้ยคอนเสิร์ตคอยลุ่มแค่น้องกินและบอกเขา
บ่
บ่กิน โอ้ยตายแย่อยู่คอนเสิร์ตบ่ได้ไปที่พาน้องไปใช้กันนี่
ไปดีเลย
ว้าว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  ว้าวว้าวว้าว ไม่ต้องแปลกใจว่าผมชั่วได้ใครนะครับ นี่ครับผมชั่วได้คนนี้แหละครับผม ชั่วจริงครับชั่วจริงครับ ขอคำคมแน่บ่ได้ฟังรู้แล้ว
ถ้าจะมาคนหน้าตาดี
อืม
ชาตินี้ ต้องคงดีเบอร์ดีกันเนาะ
ไอ้
หรือหรือใจน้องต้องการอาชีพก็ได้
เอาแจ๋วพี่น้องครับขอตัวไปทางอื่นก็ได้ครับบ่ได้แสดงคอนเสิร์ตแล้วครับเดี๋ยวผมไปไปทางอื่นก็ได้ครับขอบคุณหลายๆครับ
สวัสดีครับ
เป็นไงครับผม เออไม่เห็นยังมากคือได้ล้างมือครับผม
อ่าโอเค
สวัสดีครับพี่น้องครับผม เป็นจังไดเนาะเฮ็ดหยังกันอยู่เนาะสวัสดีพี่ชายครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่สวัสดีครับ เป็นยังไงมือนี้งานคอนเสิร์ตเนาะ ลมมาเป็นทามวนแห้ง
ตั้งห้านเรียบร้อยแล้ว
ตั้งห้านเรียบร้อยแล้วเป็นไงบัดนี้เก็บเก็บเรียบร้อยแล้ว
ว่าเรื่องห่านบ่ได้ตั้งวางเอาห่านบ่ได้ตั้ง
ฝนบ่เซาเลยครับ
ฝนฝนไม่ฝนไม่หยุดเลยนะครับ ฝนไม่หยุดเลยวันนี้ก็เลยน่าจะงดไปก่อนนะครับทางในห้างสั่งงดไปก่อนแล้วค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งสำหรับเรื่องคอนเสิร์ตที่จะจัดขึ้นนะครับแล้วก็บันทึกภาพบันทึกเทปไลฟ์สดพร้อมเนาะก็เลยต้องยกเลิกด้วยฝนฟ้าอากาศที่ไม่อำนวยได้ข่าวว่ามีช่องยูทูบเป็นของเจ้าของแล้ว ชื่อช่องว่า
ฝากช่องวุธกาฬสินธุ์นำนะครับ
วุธกาฬสินธุ์พี่น้องเข้าไปติดตามไอ้ไส้น้ำแน่นะครับเป็นกำลังใจให้กันพี่น้องให้กำลังใจเยอะเลย
กันครับพี่น้อง
สู้ๆเด้อครับผมขออ่า คำบอกที่เป็นตัวตนของไอ้แน่ สู้ไปนั่งกันครับ
สู้ๆไปนำกันครับพี่น้อง
นั่น สิโป๊ะสิโป๊ะเด้อ ผมพร้อมด้วยพี่น้อง ที่อยู่นี่แล้วก็พี่น้องแฟนคลับทุกคนก็เป็นกำลังใจให้ไอ้ นะครับ
เพราะนั้น เมาไปนิดนึงก็ขออภัยด้วย
โอ้ยไม่เป็นไร ผมก็เกือบเมาเหมือนกัน ไม่เป็นไรเพราะเป็นหยังครับเพราะว่า ทุกๆคน
เมาไปด้วยกัน
นะครับ
มันดีใจ
ดีใจทุกๆคนเป็นหนึ่งสี่เบิร์ดนะครับอ่าหนึ่ง เขาก็ต้องมีการกินเลี้ยงโดยความที่ เราก็ไม่รู้ว่าเราจะได้ขึ้นตอนไหนเนาะมันก็เอาเราก็ดื่มไปตามผมก็ดื่มเหมือนกันนั่นแหละนะครับแต่ ไม่มีอะไรที่ อ่าเสียหายมากนะครับเพราะว่าพี่วุฒิเองก็ด้วยความดีใจก็ดื่ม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 ไม่คิดว่าจะได้ขึ้นคอนเสิร์ตหรือว่าได้แสดงอะไรนะครับเพราะฉะนั้นแล้วพี่น้องให้กำลังใจร้ายแค่ไง นะครับ
ถ้าขึ้นจริงๆก็คงจะงด
ใช่ครับ
ใช่
ใช่ครับถ้าขึ้นจริงๆก็เป็นทางการก็ ไม่มีทางที่ผู้ชายคนนี้จะเป็นจะเป็นแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วพี่น้องอย่าดราม่าเด้อนะครับว่าดักกว่าเดิมมีมุกด้วยไอ้เหี้ย พี่น้องอย่าดราม่านะครับ เป็นกำลังใจให้กันครับพี่น้องผมเชื่อว่าหลายๆคนรอติดตามผลงานพี่วุฒิอยู่นะครับโดยเฉพาะผมก็ติดตามผลงานพี่ชายเหมือนกันขอให้ อ่า สู้โอ้ไปนำกันคือคำเบาสักวันหนึ่งต้องเป็นวันของพี่นะครับสักวันหนึ่งต้องเป็นวันของพวกเรานะครับ อ้าวหันมาทางนี้ครับหลายๆคนนะครับจับตามองอยู่นะครับพี่สาธิต
นี่เขาแรงสู้จริงครับผม
กำลังต้มเนื้อดูน้องกิน
กำลังต้มเนื้ออยู่โอ้วาซ่านมา อยู่กับพี่ชายนะครับ เชฟลูกมะยม
จวดครับพี่น้องจวดแล้ว
นี่
เอาพริกวะ
ตัวโกงอ่าเพลงผมเองนะครับอ่าอยู่ในนั้นไม่มีบทบาทอะไรหรอก ก็ พระเอกเขาได้กอดเขาได้จูบ
ไม่ไม่เมื่อวานนี้มีนะแต่คุณไม่ไปไง
อ่า ผมพอดีผมมีงาน ผมงานอยู่
รอดูรอบนี้
พี่สถิตทำอะไรให้น้องๆกินวันนี้
ต้มเนื้อ
ต้มเนื้อเหรอ อู้ อ้าวนะครับบ่มีหยังหลายครับพี่น้องวันนี้ถือว่ามาแถลงการแถลงข่าวว่าอ่างาน คอนเสิร์ตของเราก็ พักก่อนนะครับตามสภาพสถานการณ์ที่ฝนตกนะครับ ขอบคุณพี่น้องทุกกำลังแรงใจเนาะ สอง สองล้านกว่าแล้วเนาะสำหรับกันบายูนะครับขอบคุณ ท่านพี่ไส้ อ่านำสำหรับวาสนาสิบล้านเนาะ แล้วก็ตายพร้อม
หัวใจ
หัวใจอีกกี่ล้านพี่ตัวนี้
สองล้าน
สองล้านกว่าเนาะ โอเคครับฝากติดตาม
มาน้อยด้วย
บอกหมาน้อยด้วยขอบพระคุณมากๆนะครับฝากติดตามนะครับทางไอ้วุฒิทางล่ามินทางพี่น้องที่อยู่ในค่ายนะครับแล้วก็ ฝากเป็นกำลังใจให้จอนนี่มิวสิกนะครับพวกเราสองคนก็จะสู้นะครับพี่น้องก็สู้ไปน้ำกันครับ
ครับผม เต็มที่
สำหรับวันนี้นะครับขอจบไลฟ์สดเพียงเท่านี้ขอบพระคุณด้วยนะครับขอบพระคุณมากๆฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับฝากช่องพี่วุฒิกาฬสินธุ์ด้วย
ครับ
นะครับผมขอบพระคุณมากๆครับผม
ขอแรงมือนี้ครับขอแรง
อ่าติดตามกดไลค์อ่ากด subscribe ด้วยนะครับ
ครับผมสับมีไหมมีไหมล่ะ
<laughs> ก็ดิ่ง
เอาดาวไหมเอาดาวไหมเอาดาวไหม
สับตะไคร้ตะไคร้ตะไคร้มีไหม
ดาวด้วยครับ
เอาดาวด้วยโอ้
ตะไคร้ลงไหม
ใบมะกรูดได้ไหมพี่ใบมะกรูดนะ
นี่
ครับ
ครับ
เดี๋ยวพักอีอองนะ
ครบเครื่องครับ
เดี๋ยวหั่นให้
มองมาห้องพูด
เดี๋ยวหัก
สู้ครับ
เดี๋ยวหัก